โอเคก็สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมดาพาดูและเจ้าเหลืองน้อย FR150D นะครับผมนะ <laughs> กับทีมงานส.สมชายเหมือนเดิมนะครับผมนะ กับงานปากบ่อ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาเกินครึ่งแล้วนะครับผมนะ มีปัญหาก็ <laughs> มีขอบแตกด้วยนะครับผมนะโอ้ไม่รู้จะเก็บยังไงเหมือนกันนะ <laughs> เราเพิ่งหัดขับนะ เจอ slope ชันไปขอบแตกนี่ก็น่าจะค่อยๆตักดินใส่นะแต่เรายังไม่เก็บนะเราจะขุดสระไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นี่พามาดูโชเฟอร์นะครับผมนะระดับอาจารย์นะเดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะพาวาไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับผมนะโอเควาร์ปลงมาดูกันใกล้ๆนะครับผมนะดูโชเฟอร์นะ <laughs> เรามีโชเฟอร์ล้าน sub นะโชเฟอร์ล้าน sub กับดั้มซิ่งดินด่วนนะ <laughs> ดั้มซิ่งดินด่วนเขามาขับให้นะ <laughs> วันนี้เขาแวะมาเยี่ยมนะครับผมนะ มาดูสภาพนะ <laughs> อันนี้เราเลยได้ถือโอกาสนะลงมาถ่ายโอ้เสี่ยเปานี่โชเฟอร์ล้าน sub ตักดินให้นี่กล้าทีบ่นี่ <laughs> ไม่เรามาดูลีลาการขับของดั้มซิ่งดินด่วนกันนะครับผมนะโอ้ตักเร็วมากนะโอ้ดินด่วนจริงๆนะครับผมนะขับยังไงให้โชเฟอร์อายนะ <laughs> จะเหลืองน้อยขึ้นอยู่กับคนขับนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเราขับเองนี่จะดูช้าๆหน่อยนะ <laughs> จะดูเหมือนแมคโครป่วยนะแต่ถ้าเกิดมีโชเฟอร์ฝีมือดีๆนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับเจ้า 150D นะกำเนิดที่จีนนะครับผมนะ <laughs> รถจีนก็เร็วเหมือนกันนะครับผมนะโอ้ดินด่วนจริงๆนะครับผมนะนาทีกว่าๆนะครับผมนะเต็มรถแล้วโดยเสี่ยเปานะเสี่ยเปาขึ้นโบตึงๆนะครับผมนะอันนี้ก็มา2คันเหมือนเดิมนะครับผมนะปากบ่อเราใช้รถแค่2คันนะมีสิงโคล่าแล้วก็เสี่ยเป้านะครับผมนะวันนี้แต่วันนี้จะพิเศษ <laughs> พิเศษกว่าทุกวันนะเรามีดั้มซิ่งดินด่วนมาขับให้นะ <laughs> ถือว่า เป็นบุญนะเป็นบุญ <laughs> เป็นบุญ control นะครับผมนะ มีคนดังมาขับให้เจ้าเหลืองน้อยเรา ไม่ธรรมดานะปัจจุบันก็ยังไม่มีฟิล์มนะครับผมนะเรายังไม่ได้ติดฟิล์มคาดว่า น่าจะ เสร็จจากโบนี้นะครับผมนะ เสร็จจากโบนี้เราก็จะไปติดฟิล์ม ให้เจ้าเหลืองน้อยเรานะครับผมนะ โอ้ ดินด่วนนี้ไม่มีฟิล์มนี่ร้อนไหมเนี่ย <laughs> ใส่เสื้อแขนสั้นมาเลยนะครับผมนะ กับแดดร้อนๆอุณหภูมิประมาณ 39 ถึง 40 องศานะครับผมนะแดดเปรี้ยงๆเลย นี่ก็ เย็นอยู่นะครับผมนะเย็นแต่ลมนะแต่ว่าอากาศในห้องเก๋งนี่ร้อนนะครับผมนะ <laughs> เพราะว่าไม่มีฟิล์มนะ ลมพัดมาออกจากเอนี่ก็เย็นๆนะครับผมนะเย็นแต่ว่า อากาศข้างในไม่เย็นด้วยนะโอ้ ดูดินด่วนนะดูดินด่วนตักนะ ตักฝีมือนะ <laughs> แกขับรถมาหลายคันแล้วนะ แกไปถ่ายคลิปให้คนโน้นคนนี้นะ ประสบการณ์แกมีเยอะนะครับผมนะ แกขึ้นขับปุ๊บ ขับได้เลยนะคือขึ้นปุ๊บขับได้เลย ไม่มีการงง control หรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับผมนะ โอ้เดี๋ยวเราย้ายมุมดีกว่านะเราอยู่ตรงนี้เหมือนจะเกะกะลูกพี่ดินด่วนนะครับผมนะโอเคย้ายมามุมนี้กันบ้างนะครับผมนะ <laughs> ความจริงก็ขยับจากที่เดิมมานิดเดียวนะครับผมนะ มุมนั้นนี่ เหมือนจะเกะกะเขานะครับผมนะโอ้มาดูขอบ <laughs> ขอบเตะนะครับผมนะ เตะพังพินาศกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ เพราะว่าขอบสระเรานี่ขุดชันมากนะครับผมนะ เราขุดตามออเดอร์นะ <laughs> แต่ว่าขอบแตกอย่างนี้นี่ เราน่าจะต้องเก็บนะแต่ว่าเรายังไม่รู้จะเก็บยังไงนะครับผมนะ ได้แต่ขุดข้างล่างนะขุดข้างล่าง เพิ่ม slope ให้เขาไปอีกนะครับผมนะ <laughs> เพื่อไม่ให้ดินมันแตกนะครับผมนะก็ มันก็ต้องยอมเสียดินตรงนี้ไปนะครับผมนะเพราะว่า <laughs> ขอบมันแตกแล้วนะถ้าเกิดฝืนขุดไปให้มันเสมอกันนี่น่าจะแตกซ้ำอีกแน่นอนนะครับผมนะ เราเลยยื่น slope มาหน่อยนะครับผมนะ <laughs> ยอมเสียดินส่วนนี้ไปนะเพราะว่า <laughs> มันแตกจริงๆนะแต่ว่าเจ้าของที่ เขาต้องการดินเยอะมากนะครับผมนะ ดูสิงห์โคล่าครับผมนะเจ้าเขียวซ่าบ้าพลัง ขึ้นบ่อตึงๆนะครับผมนะแม่โอ้ เสียเปานี่ เทดินด่วนเราทิ้งเลยนะครับผมนะโอ้ เป็นผมผมไม่เทนะผมเบรกเอาไว้สักวันหนึ่งนะ <laughs> <laughs> ดินด่วนอุตส่าห์ตักดินให้นะ ผมนี่ผมเบรกเอาไว้ทั้งวันนะครับผมนะ <laughs> โอ้ปูทางนะ เจ้าเหลืองน้อยเรานี่แอบยืนอยู่บนแท่นนะแท่นเตี้ยๆนะครับผมนะ <laughs> ปูทางให้ตัวเองเดินนะคือ มันเราคือเคยขับแต่ไอ้แบบที่มันมีที่กรีดนะไอ้เจ้านี่เนี่ยไม่มีที่กรีดนะเราเลย ปรับพื้นไม่เป็นนะเราเลยปูพื้นสูงไปเลยนะครับผมนะ <laughs> ให้มันเดินบนพื้นปูไปเลยนะ มันจะได้ไม่กระดกนะครับผมนะ เรายังไม่ชินนะเราชินแต่กับเจ้าเหลืองน้อยนะเจ้าเหลืองน้อยเรานี่เวลามันโยกนี่เรากดที่กรีดเลยนะ กดที่กรีดยันล้อมันก็สามารถขุดได้เลยนะแต่สำหรับนี่นี่ เจ้า150เรานี่คือ ไม่มีที่กรีดให้กดนะ <laughs> เราเลยปูพื้นไปเลยนะครับผมนะ ปูพื้นให้มันยืนไปเลยจะได้เรียบๆจะได้ไม่กระดกไปกระดกมานะครับผมนะ 150D เครื่องยนต์ก็ CGB นะครับผมนะ CBG 98 แรงม้านะครับผมนะของ Isuzu ปั๊มก็ จะเป็นปั๊ม K3V นะครับผมนะปั๊ม K3V ตัวเดินไคยาบ้านะครับผมนะใบแท็กก็ประมาณ60เส้นนะครับผมนะ เมื่อกี้นี่ เราถามดินด่วนดูนะครับผมนะเราไม่ได้วัดนะ <laughs> เราขับมาเป็นอาทิตย์นะเราไม่เคยวัดใบแท็กนะ เราถามดินด่วนนะดินด่วนเราไม่ถึง70นะดินด่วนเราประมาณ60เส้นนะครับผมนะสำหรับใบแท็กเราเลย7ตัว carrier 1ตัวนะครับผมนะ carrier ก็ตามสเปคนะครับผมนะ น้ำหนักเขาอยู่ที่13ตันนะครับผมนะ สำหรับเจ้า เหลืองน้อย 150D เรานี่ น้ำหนักไม่ใช่15ตันตามเบอร์นะครับผมนะ <laughs> เบอร์150แต่ว่าน้ำหนักนี่คือ13ตันนะ ขนาดก็พอๆกับ ซันนี่135นะครับผมนะประมาณนั้น หรือจะเป็น XCNG 135นะพอๆกันนะครับผมนะ แค่เจ้าตัวนี้เบอร์เขาใหญ่นะราคาก็ถ้ากำเงินสดไปก็ประมาณ2ล้านนะครับผมนะ2ล้านปลายๆขึ้นอยู่กับว่าซื้อตอนช่วงโปรโมชั่นไหนนะครับผมนะ <laughs> แต่นี่เราซื้อผ่อนมานะครับผมนะ จ่ายงวดก็เดือนละ 50,000 เศษๆนะครับผมนะ4ปี อาจจะ5ปีนะ <laughs> ว่าเราผ่อนไม่กระทั่งเงินดาวนะเงินดาวเราก็ผ่อนนะ <laughs> เงินดาวเขาก็รู้สึกว่าจะ500,000นะครับผมนะดาว500,000แต่ว่าเรานี่ดาว100,000นะแล้วเราก็ผ่อนเงินดาวอีกทีหนึ่ง อ้าวเต็มแล้วครับผมนะโอ้ แกตักฝีมือจริงๆนะครับผมนะ แกขับฝีมือนะจะตักได้เร็วมากนะครับผมนะ ตักฟึดฟัดฟึดฟัดเลย นะรอบวันนี้ เปิดออโต้แล้วนะครับผมนะเปิดคันเร่งออโต้ <laughs> คราวที่แล้วนี่ แกไม่ได้เปิดตัวออโต้นะครับผมนะคันเร่งออโต้มันก็เลย เหมือนรถไม่มีนะ <laughs> แต่คราวนี้แกเปิดแล้วนะ คันเร่งออโต้เลย มันรถเริ่มโยกนะครับผมนะ <laughs> ไม่มีที่กรีดนะเราต้องค่อยๆขูดดินนะ ขูดดินแล้วเหยียบนะเพื่อให้รถมัน ยืนนิ่งๆนะครับผมนะอย่าให้มันโยกเยอะ เพราะว่าถ้าตัวรถขุดมันโยกเยอะๆนี่เวลาเราตักดินไปนี่ อาจจะไปเคาะกับรถดั้มได้นะครับผมนะ <laughs> มีแต่รถใหม่ๆนะเราเอาบุ้งกีไปเคาะรถเขานี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับผมนะ มากันต่อกับเจ้าเขียวซ่าบ้าพลังสิงโคล่านะครับผมนะเขียวซ่าบ้าพลัง จอมพลังประจำทีมงานส.สมชายนะครับผมนะ <laughs> จอมพลังนี่อาการไม่ค่อยดีแล้วนะเครื่องท่อหายใจควันออกเยอะนะครับผมนะ แต่น่าจะขับไปก่อนนะ <laughs> เพราะว่านี่มีงานก็ขับไปก่อนนะไว้หน้าฝนนะครับผมนะหน้าฝนค่อยซ่อม ถ้าจอดซ่อมตอนนี้นี่คือทีมงานเรานี่รถน้อยนะครับผมนะ <laughs> แต่สิงโคล่าจอดไปนี่ เย่นะครับผมนะ รถเรายิ่งมีน้อยๆเรายังไม่ให้จอดนะให้วิ่งไปจนถึงหน้าฝนเลย หน้าฝนค่อยจอด ดู ดินด่วนนะ แกตัก ดินด่านนะครับผมนะ แต่ว่ายังไม่แข็งนะยังไม่ใช่ดินด่านที่แบบว่าแข็งเป็นก้อนนะ จะเป็นดินด่านที่แบบว่ามันเป็นก้อนๆเล็กๆนะครับผมนะเป็นดินด่านร่วนๆนะครับผมนะ ยังไม่เป็นในเจ้าดินด่านที่แบบว่าแห้งๆแข็งๆแบบแข็งโป๊กนะครับผมนะมันยังขุดเข้าได้นะนี่ก็ ถ้าจะเจาะลงไปอีกก็เจาะได้นะครับผมนะ แต่ว่าเราไม่เจาะแล้วนะ <laughs> เราขุดแค่ตามออเดอร์นะ อยู่ที่7 เมตรนะแต่ว่านี่เราแถมไปนะเราขุดให้เขา8 เมตรเลย แถมเพราะว่าเราเว้นพักตัวนี้ไว้นะครับผมนะเว้นไว้ประมาณ1 เมตรเราก็เลย เจาะลงไปให้แกเพิ่ม1 เมตรนะครับผมนะ <laughs> ดีแล้วนะที่เว้นพักไว้นะเพราะว่าถ้าไม่เว้นนี่ แตกแบบนี้นี่คงไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับผมนะ <laughs> น่าจะพังไปจนถึงข้างบนเลยนะครับผมนะแต่นี่ก็ เดี๋ยวเราค่อยปิดนะ แต่มันพังแน่นอนนะครับผมนะถ้าไม่ปิดนี่ข้างบนก็จะพังลงมาแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่าชั้นล่างนี่แตกไปแล้วนะครับผมนะ โอ้เดี๋ยวเราดู ดินด่วนต่อนะครับผมนะ ดูดินด่วนตักดินนะ ถือว่าเป็น บุญเจ้าเหลืองน้อยเรานะครับผมนะ <laughs> วันนี้นี่มียูทูบเบอร์ล้านซับมาขับให้นะโอ้ สบายนะสบายเจ้าดาพาดูนะ <laughs> เจ้าดาพาดู เดี๋ยวดาพาดูนี่คือได้นั่งพักนะ <laughs> ได้นั่งพักหลายหลายนาทีนะแน่นอนนะครับผมนะ ได้ดินด่วนมาตักดินให้ จะตักเร็วนะดินด่วนสมชื่อจริงนะครับผมนะโอ้ มองไม่เห็นนะ <laughs> เรานั่งอยู่นะครับผมนะเราไม่ได้ยืนมุมกล้องก็เลย จะเตี้ยๆหน่อยนะ ปูครับผมนะปูทางเดินนะ ปูทางเดินให้ เจ้าเหลืองน้อยเราเดินนะแล้วก็ ค้ำล้อนะถือเป็นการค้ำล้อให้รถดั้มด้วยนะครับผมนะรถดั้มจะได้ไม่ต้องเหยียบเบรกเอาไว้นะ แต่ความจริงนี่รถเสียเปาแกมีเบรกมือนะ <laughs> แกไม่จำเป็นต้องค้ำแต่ว่าเราก็ถือว่าค้ำไปด้วยแล้วก็ปูทางให้ตัวเองเดินไปด้วยนะครับผมนะ ได้สองอย่างนะ <laughs> แต่ข้อเสียมันก็มีนะผมนะทำแบบนี้นี่คือดูนะ โอ้เกือบโดนนะครับผมนะปกตินี่ตรงแชสซีมันจะจิ้มปักเลยนะครับผมนะ <laughs> งอเลยนะ งอหมดเพราะว่า มันชนดินนะครับผมนะไม่ได้เอาปุ้งกีกดเอาไว้ แต่ว่ามันก็ห้ามล้อได้ดีนะครับผมนะ <laughs> รถดั้มก็รอไปสบายๆเลยนะก็คือ ไม่ต้องกะระยะอะไรมากนะถอยชนเมื่อไหร่ก็ถึงเมื่อนั้นนะครับผมนะ แกตักเร็วจริงๆนะสำหรับดินด่วน มันขึ้นอยู่กับโชเฟอร์นะครับผมนะรถขุดนี่ ขึ้นอยู่กับหลัง control นะครับผมนะ <laughs> ถ้าเราขับนี่จะช้าๆนะอย่าเหมือนแมคโครป่วยนะครับผมนะ แต่ถ้ามีคนขับเป็นมาขับให้นี่โอ้ เร็วนะครับผมนะ เร็วไม่แพ้ยี่ห้อดังๆเหมือนกันนะครับผมนะ กับเจ้า LOVOL 150ส่วนเจ้า80นี่ วันนี้ก็ตักดินทรายนะครับผมนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปถ่ายทำนะ <laughs> เรา ขับเจ้าเหลืองน้อยทางนี้เราก็อยู่แต่กับทางนี้นะครับผมนะ เราไม่ได้มีเวลาไว้วันไหนที่เราหยุดฝั่งนี้นะ ถ้าเกิดฝั่งนี้ฝนตกเราก็หยุดฝั่งนี้นะเราจะวิ่งไปถ่ายเจ้าเหลืองน้อย80นะ <laughs> เจ้าเหลืองน้อย80นั้น ฝนตกก็ขุดนะครับผมนะคันนั้น เอาจริงนะ <laughs> เสียงไม่ดังนะครับผมนะ เพราะว่าดินไม่แข็งมากนะถ้าดินแข็งๆนี่เสียงครูดนี่เต็มๆเลยนะครับผมนะ เราใส่ฟันเดิมๆเลยนะ เราไม่ได้ใส่เจ้าฟันปีศาจนะครับผมนะเราใส่ฟันเดิมๆจากบริษัทนะไอ้เจ้าฟันนี่นี่ใช้ได้นานมากนะครับผมนะกว่ามันจะหมด กว่าจะได้โอกาสเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะ โอ้ คลิปนี้วันนี้นี่ถ่ายยาวๆเลยนะครับผมนะ เพราะว่าวันนี้โทรศัพท์เราไม่ร้อนนะ เพราะว่าเราอยู่ในร่มนะครับผมนะ <laughs> เรานั่งอยู่ในที่ขอบสระนะ นั่งอยู่ในพักก็เลยไม่ร้อน โอ้ ดูเสี่ยเปานะครับผมนะ ตึงๆ กดคันเร่งนิดเดียวนะครับผมนะ ไม่แปรด ไม่แปรด ไม่ลั่นนะครับผมนะ <laughs> อ่ะ ดินด่วนพอแล้วบ่นี่ คลิปนี้ก็ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ใครรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ